สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับอีสานบ้านอ้ายนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาพี่น้องมาแปะผักกาดจ้อนนะครับ หรือว่าผักกวางตุ้งดอกนะครับ ผักกาดจ้อนครับพี่น้อง ตอนนี้นี่คือเบี้ยผักกาดจ้อนนะครับ กำลังพอแปะนะครับ พอบงแล้วนะครับ ก็จะมาถอนนะครับ เลือกเอาต้นที่มันใหญ่ครับพี่น้อง เลือกเอาต้นที่มันใหญ่แล้วก็ไปแปะนะครับ ซึ่งแปลงก็เตรียมแปลงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ จะถอนเอาต้นที่มันพอแปะนะครับนี่ พอถอนได้นะครับ ก็เอามาจุ่ม เอาฮากมาจุ่มน้ำนะครับ เพื่อบ่ให้มันเหี่ยวนะครับ จุ่มน้ำแล้วก็ใส่ไว้ในกระสอบนะครับ อันนี้คือหลกไปแล้วนะครับ หลกไปแล้วนะครับ ก็จะไปเบิ่งแปลงครับ บัดนี้ แปลงที่เฮาสิจะปลูกนะครับ ผักกวางตุ้งดอก หรือว่าผักกาดจ้อนนะครับ แปลงที่เฮาเตรียมไว้นะครับ สำหรับที่จะแปะปลูกผักกาดจ้อนนะครับ เอาผักกาดจ้อนลงแปลงนะครับพี่น้อง นี่ เตรียมแปลงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะหดน้ำนะครับ หดน้ำให้มันชุ่ม เพื่อที่จะง่ายต่อการแปะนะครับ นะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็หดน้ำนะครับ แปลงปลูกของเฮานะครับ ให้มันเปียก หดจนเปียกจนชุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะเวลาเฮาปลูกนะครับ เอาผักกาดมาแปะ มันจะได้บ่เหี่ยวนะครับ มันจะได้แปะง่ายนะครับ ดินชุ่มๆนะครับ จะได้บ่ต้องหดน้ำอีกนะครับ เฮาสิหดอีกกะมื้ออื่นนะครับ มื้อต่อไปนะครับ ค่อยจะหดน้ำอีกนะครับ หดให้ชุ่มๆเลยครับ ให้เปียกๆเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ดินอุ้มน้ำ เพราะว่าดินที่เฮาเฮ็ดแปลงไว้นะครับ มันเป็นดินแห้งครับ บ่มีน้ำ บ่มีความชื้นอยู่เลยนะครับ เฮาก็หดให้มันเปียกครับพี่น้อง หดไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ลักษณะของแปลงที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็หดน้ำนะครับ เปียกนะครับ หดน้ำให้เปียกนะครับ เพื่อที่จะเวลาเฮาปลูกจะปลูกง่ายนะครับพี่น้อง หดน้ำให้เปียกนะครับ เตรียมแปลงปลูกเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะฉีดยาคุมหญ้านะครับ หลังจากที่เฮาหดน้ำเปียกแล้วนะครับ เฮาก็จะฉีดยาคุมหญ้านะครับ ยาคุมหญ้าจะฉีดตอนที่มันเปียกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มานำผักที่เราเตรียมไว้นะครับ แปะลงไปเลยนะครับ ระยะห่างก็พอสมควรนะครับ ประมาณคืบหนึ่งครับพี่น้อง กำลังดีนะครับ แปะลงไปหนึ่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ แปะแล้วเรียบร้อยนะครับ ผักกาดจ้อนนะครับ แปะแล้วก็จะเหี่ยวแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็หดน้ำนะครับ ยามมื้อเช้านะครับ ก็จะซื่นนะครับ มันเหี่ยวก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมันก็ฟื้นนะครับ อีกประมาณ 3 วันนะครับ ก็จะเอาขี้ฝุ่นมาใส่นะครับ เนี่ย นี่คือผักกาดจ้อนนะครับ เอามาแปะนะครับ เป็นไงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานบ้านอ้าย ในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ